จงเป็นเช่นน้ำ จงเบ่งบานดั่งดอกบัว ตอนเด็กเนี่ยผมเนี่ยอยู่กับธรรมชาติโดยตรงเลยเพราะว่าครอบครัวก็เป็นชาวนา แล้วก็จะได้คลุกคลีอยู่กับน้ำอยู่กับดิน อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างนี้มันเหมือนซึมซับมาทำให้ผมเติบโตมาแล้วเรามองว่าน้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญของโลก เราควรที่จะแบบดูแลมัน ผมได้แรงบันดาลใจมาจากจิตรกรรมฝาผนัง แต่ว่านำมาตีความใหม่ผ่านมุมมองของตัวผมเอง ที่มีต่อสังคมปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดความกดดันต่อสภาวะสังคมโลกครับ คนเราเนี่ยมีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ มีทั้งหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ เป็นวัฏจักรชีวิตที่วนเวียนอยู่แบบนี้ มันเหมือนแรงกระเพื่อมของน้ำครับ จงเบ่งบานดั่งดอกบัว ซึ่งดอกบัวก็เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีความจริง ความดี ความงามเป็นที่ตั้งแล้วด้วยสติแล้วก็ปัญญา ผมมองว่าเราจะอยู่ในสังคมโลกนี้ได้อย่างงดงาม แล้วก็แบ่งบาน แล้วก็มีความหวังแล้วก็พลังในการใช้ชีวิต สิ่งที่ผมคิดมันได้สะท้อนออกไป มันเกิดความงามก่อนแล้ว แล้วคนได้เห็นความงามตรงนั้น สร้างแรงปะทะอะไรบางอย่างให้กับคนดู เพื่อให้เขามองเห็นว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง งานประกวดศิลปกรรมช้างเผือกเนี่ยมันสามารถสร้างแรงผลักดันให้ตัวศิลปิน ให้คนทั่วไปได้เห็นงานว่าเนี่ยเรามีศิลปินที่สามารถที่แสดงออกตามรูปแบบหัวข้อแต่ละปีออกมาได้
ไทยเบฟสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่พัฒนาความสามารถก้าวสู่วงการศิลปะไทยอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน